สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับรายการ NEKO-Talk นะคะ รายการที่จะมาแข่งกับ TED Talk <laughs> เป็นรายการที่จะมาพูดเรื่องประเทศญี่ปุ่นนะคะ หรือว่าภาษาญี่ปุ่น หรือว่าการใช้ชีวิตในญี่ปุ่นค่ะ วันนี้จะมาคุยเรื่องนิสัยคนไทยค่ะ บางส่วนที่ทำให้ล่ามหนักใจมาก แล้วล่ามจะต้องรับมืออย่างไรไปฟังกันค่ะ นิสัยที่ว่านั้นก็คือ นิสัยการตอบไม่ตรงคำถามค่ะอันน่าใครเป็นบ้างหรือเปล่าคะ คืออย่างสมมุติถามใช่หรือไม่อย่างเงี้ย แต่ตอบไปยาวเลยค่ะ ซึ่งขอออกตัวก่อนนะคะว่าไม่ได้เหมารวมนะ แต่ว่าคนไทยส่วนมากเนี่ยเป็นแบบนี้แหละ ซึ่งอย่างว่าจริงๆเขาก็ไม่ได้ผิดอะไรนะคะ เพราะว่าการศึกษาไทยอ่ะเราไม่ค่อยได้เน้นเรื่องนี้เนาะ เรื่องการพูดในที่สาธารณะนะคะ หรือว่าพูดสรุปจับใจความนะคะ เหมือนเวลาเราเรียนกันมาตั้งแต่เด็กเนี่ย เราทำรายงานใช่ปะเราก็ต้องเกริ่นอ่าเกริ่นนู่นนี่นั่นความเป็นมาทำไมเราถึงทำรายงานเรื่องนี้นะคะ แล้วก็มีเนื้อหารายละเอียดนะคะ แล้วก็สรุป แต่มันไม่มีใครมาบอกค่ะว่า พอไอตอนทำงานเราเนี่ย ไอการที่เรามาพูดเนี่ยเกริ่นแล้วก็เนื้อหาแล้วก็สรุปเนี่ย nobody ain't got time for that นะคะ คือเขาไม่ว่างมาฟังนะ คือคนฟังอ่ะ ก็อยากจะเอาเวลาไปทำอื่นนะคะ ดังนั้นเราควรจะพูดสรุปออกมาก่อน ตอบให้ตรงคำถามก่อน แล้วค่อยอยากจะอธิบายรายละเอียดอะไรก็ค่อยอธิบายนะคะ ซึ่งคนที่เป็นแบบนี้เป็นได้ทั้งคนที่มีตำแหน่งใหญ่โตเลยค่ะ ตั้งแต่จบดีกรีที่ดีๆ หรือว่าแม้แต่แบบคนที่ทำงานหน้างานจบวุฒิมหกอะไรเงี้ย คือเป็นได้ทุกคนนะคะ คือไม่ได้เหยียดใครใดๆทั้งสิ้นนะ คือเป็นได้ทุกคนค่ะ เช่นสมมติเอ่อเราไปเดินที่โรงงานปุ๊บแล้วเครื่องจักรมันเสีย เอาคนญี่ปุ่นก็ถามคนไทยค่ะว่าทำไมเครื่องจักรมันเสีย อืม ทุกคนควรจะตอบว่าอะไรกันคะ อ่ะลองคิดอย่าให้เวลาคิดห้าวิ โอเค คือคนไทยก็จะไล่ก่อนนะว่า เครื่องจักรเนี้ยมันมีมาเป็นสิบปีแล้วครับพี่ โอ้เนี่ยมันผ่านน้ำท่วมผ่านร้อนผ่านหนาวมา เมื่อก่อนนะโรงงานน้ำท่วมนะ ครั้งหนึ่งมันก็ยังจะกลับมาใช้ได้ พอครั้งที่สองมันก็ยังกลับมาใช้ได้ สุดยอดเลยคือเครื่องจักรเนี้ยอยู่มาตั้งนานแล้วมันเพิ่งมาเสีย ทุกคนสรุปใจความไอ้ทั้งหมดเมื่อกี้ได้ว่าอะไรคะ ทำไมเครื่องจักรถึงเสีย มันตอบไม่ตรงคำถามเลยค่ะ มันกลายเป็นว่า อ๋อ เครื่องจักรนี้มีมานานแล้วนะ แต่เพิ่งเสีย แล้วทำไมมันเสียล่ะ พอล่ามแปลอย่างนี้ให้คนญี่ปุ่นฟัง คนญี่ปุ่นก็งงสิคะ แล้วก็ไปหาว่าล่ามแปลผิดอีกหรือเปล่า อ้าว เดือดร้อนเราอีกนะคะ มันเป็นนิสัยที่ทำให้ล่ามต้องหนักใจมากค่ะ อ้าวแล้วจริงๆเราควรตอบว่าอะไรคะ ถ้าเขาถามอะไรมาเราก็แค่ย้อนคำถามนั้นค่ะทำไมเครื่องจักรมันเสียเพราะว่าอาจจะเป็นอายุการใช้งานมันนานแล้วสายไฟมันก็เลยเสื่อมมันก็เลยใช้งานไม่ได้ตอบให้จบประโยคนี้ก่อนนะคะทุกคนแล้วพอล่ามแปลเสร็จเราก็อาจจะค่อยเสริมได้ว่าแต่จริงๆแล้วนะเครื่องจักรเนี้ยมันดีมากเลยมันอยู่มานานแล้วแล้วมันเพิ่งเสียโอ้โหมันคุ้มเราใช้งานคุ้มแล้วเนี่ยค่ะแค่เนี้ยก็จะทำให้การสื่อสารราบรื่นแล้วนะคะ <laughs> อย่างเข้าใจอ่ะเหมือนว่าคนไทยอ่ะมีเรื่องอยากจะพูดในใจอ่ะจะพูดมันออกมาก่อนโดยไม่ฟังคำถามอะค่ะมันก็เลยเป็นปัญหาอย่างนี้นะคะอ้าวถ้าเราเป็นล่ามล่ะเราจะรับมือกับนิสัยตอบไม่ตรงคำถามอย่างไรไปฟังกันค่ะก็เท่าที่จากประสบการณ์ของตัวเองนะคะไม่ได้เออจะมาเป็นครูให้กับล่ามทุกคนบนโลกนี้นะคะเท่าที่ตัวเองทำแล้วมันหน้างานสะดวกราบรื่นนะนะเราจะต้องแปลให้ละเอียดกว่าที่คนญี่ปุ่นพูดมาค่ะเช่นคนญี่ปุ่นถามว่าทำไมเครื่องจักรเสียอย่างเงี้ยล่ามก็อาจจะต้องเสริมไปว่าเออเนี่ยทำไมเครื่องจักรเสียคะมันเสียที่ตรงไหนชิ้นส่วนตรงไหนมันเสียแล้วก็อาการเสียเนี่ยมันเป็นมาตั้งแต่เมื่อไหร่คือเราตรัสรู้เองเลยอะว่าคนญี่ปุ่นคงอยากได้คำตอบแบบเนี้ยแล้วเราก็แปลไปเลยค่ะให้คนไทยฟัง <laughs> ซึ่งจริงๆอะอันเนี้ยก็ไม่แนะนำให้ทำบ่อยนะคะเพราะว่าจะโดน <laughs> จะโดนญี่ปุ่นมองอีกแบบอะไรวะกูพูดนิดเดียวทำไมล่ามแปลไปสองย่อหน้าอะไรอย่างงี้นะ <laughs> ลำบากมากนะคะจะไม่แปลเสริมก็ไม่ได้นะแปลเสริมเยอะไปก็โดนญี่ปุ่นมองอีกอ๋อโอเคจบไปแล้วนะคะสำหรับหัวข้อวันนี้นะเรื่องการตอบตอบการตอบไม่ตรงคำถามนะคะใครที่เป็นนิสัยอย่างนี้อยู่ก็เริ่มหัดเรียบเรียงประโยคภายในหัวใหม่นะแบบตอบให้ตรงคำถามนะคะการทำงานจะได้เร็วขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นทำงานกับคนไทยคนญี่ปุ่นนะคือถ้าตอบให้ตรงคำถามเนี่ยมันก็มีข้อดีอยู่แล้วนะคะส่วนใครที่เป็นล่ามนะคะแล้วเจอคนไทยตอบไม่ตรงคำถามเนี่ยก็พยายามเข้าใจเขานะคะพยายามช่วยช่วยเสริมให้เขานะคะแบบว่าตะล่อมตะล่อมคำตอบนะให้มันตรงกับที่ญี่ปุ่นเขาอยากได้ยินนะคะจบแล้วนะคะสำหรับ part นี้นะ part ถัดไปจะมาบ่นคนญี่ปุ่นให้ฟังค่ะซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งปัญหานะคะที่ทำให้ล่ามเครียดมากนะคะก็คือคนญี่ปุ่นที่ฟังไทยออกบ้างแต่ฟังออกแบบผิดๆอ่ะพอล่ามแปลอีกอย่างแล้วตัวเองเข้าใจอีกอย่างอ่ะมาหาว่าล่ามแปลผิดเว้ยแบบมาคอยจับผิดอ่ะโอ้โหฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะคะสยามจะได้ทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ออกมาใหม่นะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย